MIN BELT คือเครื่องประดับชนิดใหม่ที่รวบรวมคุณสมบัติดีๆที่เข็มขัดควรจะมีไว้อย่างครบถ้วน ผมบุญโชควงศ์ดีเลิศเป็น Co-Founder แบรนด์ MINism และเป็นผู้ออกแบบ MIN BELT เราพิถีพิถันในการออกแบบ MIN BELT ให้แก้ปัญหาทุกอย่างที่มีในเข็มขัด และมีบุคลิกเท่ๆอย่างเรียบง่าย แต่คิดเยอะอย่างสร้างสรรค์ คือเข็มขัดที่คุณตามหามาตลอดชีวิตที่ครบและจบในเส้นเดียว เริ่มตั้งแต่การออกแบบที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ ด้วยการสร้างสรรค์กลไกการทำงานแบบหนีบ ที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ และแก้ปัญหาข้อจำกัดของรูที่ไม่พอดีแล้วก็ไม่สวยงามได้อย่างหมดสิ้น ทั้งยังทำให้ MIN BELT กลายเป็นเครื่องประดับที่ผู้ใช้งานสามารถออกแบบการใช้งานด้วยตัวเองได้อย่างหลากหลาย ทั้งการสลับสีหัว สามารถสลับสายด้วยกันที่สายแต่ละเส้นเนี่ยมี2สีในเส้นเดียว รวมถึงการใส่หัวได้หลากหลายรูปแบบ การถอดใส่ก็ทำได้อย่างรวดเร็ว หัวทำมาจากสแตนเลส สายก็เป็นวัสดุพิเศษ ที่เพียงแค่สัมผัสเนี่ยเราก็จะรับรู้ได้ถึงความแพงและความพรีเมียม MIN BELT ทนทานจะดูเหมือนใหม่อย่างยาวนาน โดยที่สายเนี่ย จะไม่หักงอแล้วก็จะไม่เสียรูป MIN BELT ยังใส่ใจในสุขอนามัยทำให้สามารถล้างทำความสะอาดได้แบบที่เข็มขัดอย่างอื่นทำไม่ได้ MIN BELT เป็นประสบการณ์ใหม่ที่คุ้มค่า ต้องสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจ เชิญสัมผัส MIN BELT ได้แล้ววันนี้